ผ้าไหมมัดหมี่ของขอนแก่นนี่นะครับ ถือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่งดงามแล้วก็เปี่ยมไปด้วยชีวิตชีวามากๆเลย แต่ว่าในโลกยุคใหม่ที่ทุกอย่างมันหมุนเร็วไปหมดเนี่ย งานหัตถศิลป์อันล้ำค่านี้ก็กำลังเจอกับความท้าทายครั้งสำคัญอยู่เหมือนกัน
ทีนี้คำถามที่ท้าทายที่สุดก็คือ เราจะทำยังไงให้มรดกทางวัฒนธรรมที่ล้ำค่าขนาดนี้ ไม่ใช่แค่รอดนะครับ แต่ต้องเติบโตแล้วก็เปล่งประกายในตลาดโลกยุคใหม่ที่การแข่งขันสูงมากๆได้
คำตอบก็คือมันต้องการสถาปนิกครับ ไม่ใช่สถาปนิกที่คอยออกแบบตึกนะ แต่เป็นสถาปนิกที่เข้ามาช่วยออกแบบอนาคตให้กับงานหัตถกรรม และนี่ก็คือเรื่องราวของบุคคลคนนั้นครับ
เอาละครับ เรามาทำความรู้จักกับสถาปนิกคนนี้กัน เธอคือคุณมัญจารี นิรูลา ผู้ที่คร่ำหวอดอยู่ในโลกของงานหัตถกรรมมานานกว่า 40 ปี และเป็นบุคคลสำคัญที่จะเข้ามามีบทบาทในการขับเคลื่อนอนาคตของผ้าไหมมัดหมี่ขอนแก่นนี่แหละครับ
ประสบการณ์ที่ยาวนานของเธอนะครับมันไม่ได้มาลอยๆ แต่ตั้งอยู่บนสี่เสาหลักที่แข็งแกร่งมากๆ ซึ่งแต่ละเสาก็ทำงานเชื่อมโยงกันได้อย่างน่าทึ่งเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการฟื้นฟูหัตถกรรมที่ใกล้จะหายไป การจัดทำข้อมูลอย่างเป็นระบบ การพัฒนาดีไซน์ให้มันร่วมสมัยขึ้น และที่สำคัญสุดๆ เลยก็คือ เรื่องการตลาดเพื่อสร้างมูลค่าให้กับงานหัตถกรรมนั่นเองครับ
ความสำเร็จของเธอไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ แต่มันเกิดจากพิมพ์เขียวที่ผ่านการลองผิดลองถูก และพิสูจน์มาแล้วว่าใช้ได้ผลจริง เอาล่ะครับ เรามาถอดรหัสพิมพ์เขียวสู่ความสำเร็จของเธอกันทีละข้อเลย
พิมพ์เขียวแรกเลยนะครับคือโมเดลร้านค้ากำมะลา ที่เธอเป็นส่วนหนึ่งในการก่อตั้งขึ้นมา แนวคิดหลักๆ เลยก็คือการสร้างแบรนด์ค้าปลีกระดับพรีเมียมสำหรับของแฮนด์เมดโดยเฉพาะ หัวใจของมันก็คือการเปลี่ยนมุมมองของผู้คน ให้มองงานหัตถกรรมไม่ใช่แค่ของใช้ แต่เป็นเหมือนมรดกตกทอดสำหรับผู้ชมทั่วโลก ซึ่งพอทำแบบนี้ได้ปุ๊บ มันก็สร้างความแตกต่างจากของที่ผลิตจากโรงงานได้ทันที และที่สำคัญคือทำให้ช่างฝีมือได้ราคาที่สมน้ำสมเนื้อกับคุณค่าของงานจริงๆครับ
ส่วนพิมพ์เขียวที่ 2 อันนี้ก็เจ๋งไม่แพ้กันครับ คือโมเดล C2K ซึ่งเน้นไปที่การสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่เลย โดยจะเริ่มจากการมองหาช่างฝีมือที่มีแวว แล้วก็มอบเครื่องมือที่จำเป็นให้ นั่นก็คือสินเชื่อรายย่อยแบบไม่มีดอกเบี้ย เพื่อเป็นทุนเริ่มต้น พร้อมๆ กับการเป็นพี่เลี้ยงทางธุรกิจให้อย่างใกล้ชิด คือมันไม่ใช่แค่ให้เงินแล้วจบนะครับ แต่มันคือการสร้างคนสร้างผู้ประกอบการให้ยืนได้ด้วยตัวเองอย่างแท้จริงเลย
ทีนี้พอเรามีของดีแล้วเนี่ยทำยังไงล่ะ ให้โลกยอมรับ ตรงนี้แหละครับที่พลังของการยอมรับจากองค์กรอย่างยูเนสโกเข้ามามีบทบาทสำคัญมากๆ
บทบาทสำคัญของคุณมัญจารี นิรูลา ก็คือการที่เธอเป็นผู้ประสานงานโครงการรางวัลความเป็นเลิศ หรือที่เรียกว่า Seal of Excellence ของยูเนสโกในภูมิภาคเอเชียใต้มาอย่างยาวนานครับ ตั้งแต่ปี 2547 นู้นเลย นั่นก็หมายความว่าเธอเข้าใจมาตรฐานระดับโลกแบบลึกซึ้งสุดๆ และก็เป็นคนที่มีบทบาทในการกำหนดมาตรฐานพวกนั้นมาโดยตลอดด้วย แล้วไอ้มาตรฐานระดับโลกที่ว่าเนี่ยเขาดูกันที่อะไรบ้าง ยูเนสโกเขาก็วางเกณฑ์ความเป็นเลิศไว้ 5 ข้อหลักๆ เลยครับ ซึ่งมันก็เปรียบเสมือนบันไดที่ช่วยยกระดับงานฝีมือท้องถิ่น ไปสู่ระดับสากลได้เลย นั่นก็คือ 1. ต้องมีความเป็นเลิศในฝีมือ 2. ต้องสะท้อนอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมแบบของแท้ดั้งเดิม 3. ต้องมีนวัตกรรมในการออกแบบ 4. การผลิตต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และสุดท้ายข้อที่ 5 ต้องมีความสามารถในการทำตลาดเพื่อส่งออกไปหาผู้บริโภคทั่วโลกได้ และนี่คือตัวอย่างที่เห็นภาพชัดเป๊ะเลยครับ โครงการ Circular ภูเวียงของขอนแก่นที่เอาเศษผ้าไหมมารีไซเคิลเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ย มันตอบโจทย์เกณฑ์เรื่องเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมของยูเนสโกแบบตรงๆเลย ซึ่งความเชี่ยวชาญของคุณนิรูลาก็จะเข้ามาช่วยเปลี่ยนจุดแข็งตรงนี้ ให้กลายเป็นแต้มต่อที่สำคัญมากๆในเวทีโลกได้เลยครับ โอเค ช่างฝีมือเก่งแล้ว มีมาตรฐานแล้ว แต่การจะไปให้ได้ไกลกว่านี้ มันต้องมีเครือข่ายที่แข็งแกร่ง และสถาบันที่คอยสนับสนุนครับ เรามาดูกันว่าเธอสร้างเครือข่ายเหล่านี้ขึ้นมาได้ยังไง เธอเป็นหนึ่งในผู้ร่วมก่อตั้ง APCA หรือสมาพันธ์หัตถกรรมเอเชียแปซิฟิกครับ ซึ่งเป็นองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไร ที่เป้าหมายชัดเจนมากคือการหนุนหลังช่างฝีมือโดยตรง ภารกิจหลักๆ ก็คือการรักษามรดกดั้งเดิมไปพร้อม ๆ กับการผลักดันนวัตกรรมใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นทั่วทั้งภูมิภาคเลย ที่มันสุดยอดไปกว่านั้นก็คือ APCA ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในเอเชียแปซิฟิกนะครับ แต่ยังไปสร้างความร่วมมือกับสมาพันธ์หัตถกรรมของยุโรปด้วย การจับมือกันครั้งนี้มันทำให้เกิดเสียงที่เป็นหนึ่งเดียวในเวทีโลก เพื่อสนับสนุนงานหัตถกรรม ซึ่งมันก็เหมือนกับการเปิดประตูให้ช่างฝีมือจากเอเชีย สามารถเข้าถึงตลาดใหม่ๆ เข้าถึงงานวิจัย และก็มีโอกาสในการฝึกอบรมในยุโรปได้เลยครับ
และเพื่อให้ทันโลกยุคใหม่นะครับ APCA เขากำลังสร้างเครื่องมือที่สำคัญมากๆเลย นั่นก็คือฐานข้อมูลดิจิทัล ลองนึกภาพตามนะครับว่าช่างฝีมือในหมู่บ้านเล็กๆ จะสามารถเชื่อมต่อกับดีไซเนอร์ในมิลาน หรือว่าผู้ซื้อในนิวยอร์กได้โดยตรงเลย นี่แหละครับคือพลังของการใช้เทคโนโลยีมาทลายกำแพงพ่อค้าคนกลาง เอาละครับ แล้วทีนี้ทั้งความเชี่ยวชาญทั้งเครือข่ายทั้งหมดของคุณจารีนิรุราเนี่ย มันจะถูกเอามาถักทอเข้ากับเป้าหมายของขอนแก่นนี่ยังไง
พอมาดูตารางนี้แล้วจะเห็นภาพชัดเลยครับว่าเป้าหมายที่เป็นทางการของขอนแก่นแต่ละข้อเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการสร้างมาตรฐานคุณภาพ การสนับสนุนคนรุ่นใหม่ การสร้างแบรนด์ระดับโลก หรือการเข้าถึงโลกดิจิทัล ทุกข้อเลยนะครับ มันมีเครื่องมือและโมเดลของคุณนิรูลามาตอบโจทย์ได้แบบพอดีเป๊ะเหมือนจิ๊กซอว์ที่ลงล็อกกันอย่างสมบูรณ์แบบเลยครับ
คำพูดนี้ยืนยันผลกระทบของเธอได้ดีมากๆเลยครับ การที่เธอเป็นภัณฑารักษ์จัดนิทรรศการไอกัตหรือมัดหมี่ที่ใช้ชื่อว่า Ties That Bind ที่ขอนแก่นในปี 2561 เนี่ย มันไม่ใช่แค่งานแสดงธรรมดานะครับ แต่มันคือจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ผ้าไหมมัดหมี่ขอนแก่น ได้รับการยอมรับและเป็นที่รู้จักในเวทีโลกอย่างเป็นทางการเลยทีเดียว
แล้วผลลัพธ์ที่จับต้องได้ล่ะ คืออะไร ลองดูตัวเลขนี้นะครับ 200 ถึง 300 ล้านบาท ตัวเลขเนี่ยไม่ใช่ตัวเลขลอยๆ นะครับ แต่มันคือมูลค่าทางเศรษฐกิจที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการจัดงาน World Ikat Textile Symposium ในปี 2025 ที่ขอนแก่น ซึ่งเป็นผลพวงโดยตรงเลย มาจากการที่สถานะของเมืองเราถูกยกระดับขึ้นในเวทีโลก นี่แหละครับคือการเปลี่ยนคุณค่าทางวัฒนธรรมให้กลายเป็นเม็ดเงินที่จับต้องได้จริง ๆ ดังนั้นหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดนี้ ก็คือการเชื่อมโยงมรดกทางวัฒนธรรมที่หยั่งรากลึกของท้องถิ่น เข้ากับกลยุทธ์ระดับโลกที่มีวิสัยทัศน์ เพื่อสร้างอนาคตที่ยั่งยืนนั่นเองครับ สุดท้ายนี้มันก็กลับมาที่คำถามสำคัญที่ไม่ใช่แค่สำหรับขอนแก่นนะครับ แต่เป็นคำถามสำหรับทุกๆ ชุมชนเลยที่มีมรดกทางวัฒนธรรมล้ำค่า ว่าเราต้องใช้อะไรกันบ้าง ในการถักทอประเพณีที่สวยงามของเราให้ยังคงอยู่ และเติบโตได้อย่างยั่งยืนในโลกแห่งอนาคต